สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 12 เดือนมิถุนายนปี 68 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะลองเล่าลองพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์มุมมองปืนในเมืองไทย ต้องบอกว่าในวันนี้นะครับช่วงเวลานี้ประมาณสักกลางๆปี 68 อาจจะกล่าวได้ว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง นะยังไม่ถึงกับคำว่าวิกฤตนะครับ แต่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงในหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนในสังคมไทยในเมืองไทย เดี๋ยววันนี้ จะตีประเด็นนี้นะครับ แล้วก็พูดคุยให้ฟังกัน โดยที่ปืนนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้า นะถือว่าเป็นพระเอกนะครับของเรื่องนี้ จับถือปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยสำคัญนะครับ นิ้วอยู่นอกกรงไก่ ปลดแม็กให้เรียบร้อยทำการดึง นะครับ เพื่อตรวจสอบว่า ในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ ปืนปลอดภัย นี่นะครับ จะเป็นปืนอะไรโมเดลไหน ก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นชื่อว่าปืนมันก็คือปืนนะ ทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์ดูเกี่ยวกับเรื่องของปืนในประเทศไทย ผมเนี่ยเข้ามาในวงการปืนเนี่ยประมาณสัก10 ปี อาจจะบวกลบเล็กน้อย แต่ก็อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ10 ปีก่อน นะก็คือประมาณสักปี 58 นะครับปี 58 ผมเนี่ยก็จะมองในมุมของประชาชนคนหนึ่งที่สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกต่างๆนะครับ ที่สะท้อนกลับเข้ามาสู่คนที่ใช้ปืน นะแต่ก็ต้องขอออกตัวนะครับว่าจะไม่พาดพิงถึงหน่วยงานใดๆเลย แล้วก็จะพูดในมุมมองส่วนตัวเท่านั้น นะครับ ส่วนตัวเท่านั้นอันนี้เน้นย้ำนะย้อนไปนะครับประมาณช่วงปี 58 นะผมก็รู้สึกว่าในเรื่องของความรู้สึกของผมเนี่ยเกี่ยวกับอาวุธปืน ก็ต้องบอกว่าอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางก็หมายถึงว่าหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยท่านก็ เรียกว่าไม่ได้ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยจะต้องมีต้องซื้อต้องใช้อาวุธปืน แล้วก็ไม่ได้กีดกัน ไม่ส่งเสริมไม่กีดกัน ก็คือให้เป็นไปตามครรลองนะครับของคนทั่วๆไปนะใครที่ต้องการในเรื่องของอาวุธปืนนะครับมีความประสงค์อยากซื้อก็ซื้อได้ตามขั้นตอนนะตามขั้นตอน ผมมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี นะไอ้คำว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ มองในมุมของราคาอาวุธปืน ก็ต้องบอกว่ามันก็มีการปรับตัว มีทั้งขึ้นแล้วก็ลงไปตามช่วงจังหวะนะครับไอตอนขึ้นก็ขึ้นเยอะ เช่น ตัวปืนก๊อกนะครับนี้ นะในสมัยก่อนนะครับก็จะมีคะแนนเนี่ยอยู่ประมาณสัก70 ต้นๆโดยประมาณนะ ของภาคประชาชนนะครับ70 ต้นๆ72 73นะอยู่ในช่วงนั้นนะครับแล้วก็จะมีการปรับขึ้นมาอยู่ที่80 กลางๆ ตอนนั้นน่ะสมัยนั้นก็ว่าโอ้โหหนักแล้วแพงแล้วนะแต่มันเป็นเหมือนกันหมดเลยนะไม่หนีกันนะขึ้นก็คือขึ้นหมด ลงก็ลงหมดนะครับมันขึ้นไปถึง82 83นะแล้วก็ปรับลดลงมาเนี่ยมันจะบนอย่างเงี้ยขึ้นไป80กลางๆ80ปลายๆแล้วก็วนลงมาใหม่ นะเป็นอย่างเงี้ยครบรอบนะครับหลายๆรอบเลยมันก็จะวนเวียนไปประมาณนี้นะครับมีขึ้นมีลงเช่นกันนะครับปืนยาวก็เหมือนกันปืนยาวก็มีการปรับตัวขึ้นมาประมาณสักไม่เกิน 10K แล้วก็ลดลงมานะครับอยู่ประมาณสัก 5K เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปนะครับอันนี้คือในส่วนของราคาอาวุธปืน นะก็พอยอมรับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันหมดทั่วประเทศนะเป็นเช่นนั้นนะครับทีนี้มันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมปืนเนี่ยราคามันสูงจัง เพราะว่าต่างประเทศเนี่ย ก็ไปค้นดู นะปรากฏว่า ต้นทุนนะครับหรือว่าในคะแนนของต่างประเทศเนี่ยปืนกระบอกหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณสักหมื่นปลายๆ 20,000 ต้นๆนั่นคือปืนสั้นนะครับปืนยาวเนี่ยถูกหนักเข้าไปอีกปืนยาวเนี่ยอยู่ที่หลักพัน 7,000 8,000 นะหมื่นต้นๆแค่นั้นเองแต่พอมันเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหก็มีการปรับนู่นนี่นั่นคูณไป4เท่าตัว ก็ว่าแพงแล้วนะครับอันนี้คือสมัยหนึ่ง ถ้าในมุมของข่าวนะครับที่ปรากฏตามหน้าสื่อนะว่ามีการใช้ปืนนะครับในการทำร้ายกัน หรือไม่อย่างไรนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงณวันนี้วันที่12มิถุนายนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าออกข่าวทุกวัน นะไม่ได้ลดลงเลยนะครับคือทุกวันก็จะต้องมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน นะซึ่งผมก็มองในเรื่องของ มุมมองนะครับของสื่อตรงนี้ ก็จะมองว่า มันเป็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจซึ่งมันก็มีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีส่วนดีก็คือเรื่องของการช่วยกันเป็นหูเป็นตา ป้องปรามนะถ้าเผื่อว่าใครจะกระทำความผิดก็ให้รู้นะว่าทำแล้วเนี่ยมันเป็นเช่นนี้อันนี้คือมุมที่ดี แต่มุมที่ไม่ดีมันก็มี นะเมื่อสะท้อนภาพออกมานะครับแบบนี้คนที่อาจจะไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนจริงๆเนี่ยเขาก็จะมองว่าปืนเนี่ยเป็นเรื่องของความ อันตรายเป็นเรื่องของไม่ดีเลย ก็มีนะครับมาสะท้อนหลายมุมมองนะแบบนี้ที่พูดที่กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยก็จะมีอยู่3ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องของมุมมองนะว่าสังคมไทยเนี่ยมองเรื่องปืนเนี่ยอยู่ตรงกลางก็คือไม่ได้ส่งเสริม แล้วก็ไม่ได้กีดกันว่าห้ามมี นะและเรื่องที่2ก็คือเรื่องของกลไกนะครับเรื่องของราคา มันก็มีปรับขึ้นปรับลงนะเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับต่างประเทศมันก็จะค่อนข้างสูงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะนี่คือบริบทของประเทศไทยนะต่อมานะครับก็คือเรื่องของการออกข่าวเกี่ยวกับอาวุธปืนนะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันก็มีข่าวอยู่บ่อยๆนะจะบอกว่าในการใช้ปืนนะทำร้ายกันมันก็จะมีปรากฏขึ้นทุกวัน นะแล้วแต่ว่าเขาจะหยิบมาเล่นตรงไหนประเด็นใดนะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขยับมานะครับประมาณสักช่วง2ปีก่อนปี66อันนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นจุดพลิกผันเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็คือข่าวออกนะครับเรื่องของการที่มีเด็กนะเป็นเด็กชายนะครับอายุ น้อยๆนะนำปืนนะครับเป็นปืนแบงก์กันดัดแปลงเนี่ย ไปยิงชาวต่างชาติผมต้องกราบขออภัยนะครับที่ได้เอ่ย ถึงจุดแล้วก็ประเด็นนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ที่สูญเสียนะที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับไปยังสู่อีกครั้งหนึ่งนะทีนี้นะครับจุดตรงนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่รัฐบาลนะครับเข้ามา มีบทบาท ก็ถือว่าเป็นหน้าที่โดยตรงของทางภาครัฐที่จะเข้ามาควบคุมป้องปรามนะครับไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกนะก็ออกมาตรการมานะครับขออนุญาตข้ามไปนะครับตรงนี้นะ ควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับตั้งแต่ วันนั้น จนกระทั่งถึงวันนี้ ก็ยังคงควบคุมอยู่นะแต่นี้มองในมุมของคนที่ใช้ปืนในการทำร้ายหรือว่าปืนผิดกฎหมาย นะมันลดจำนวนลงเป็นยังไงบ้างนะผมก็ต้องบอกว่าในส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีสถิติชัดๆนะครับว่ามันลดลงไปเท่าไหร่ หรือว่ามันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม นะ เพียงแค่ยังสัมผัสได้นะครับว่าในเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยมันก็ยังคงออกข่าวอยู่เรื่อยๆ นะเช่นวัยรุ่นใช้ปืนทำร้ายกันวัยรุ่นใช้ปืนไทยประดิษฐ์นะพกไปนะครับแล้วก็ไปลั่นใส่ตัวเองนะหรือว่าเป็นคนทะเลาะกันแล้วก็เอาปืนไปนะฮะในการทำร้ายกันหรือแม้กระทั่งการค้าขายอาวุธปืนนะครับผ่านทางออนไลน์หรือสื่อต่างๆนะ ก็ยังคงเห็นอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นความรู้สึกของประชาชนนะครับคนหนึ่งว่า มันก็เหมือนว่า จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะมันก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะเรื่องของความรุนแรงในการใช้อาวุธปืนก็ยังคงคล้ายๆเดิม นะใช้คำว่าคล้ายๆนะครับอาจจะมีการลดลงไป ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ได้มีสถิติมาอ้างอิงยืนยันชัดเจน นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเหมือนปกตินะประมาณนั้น ทีนี้เรามามองในมุมของคนที่อยากจะมีปืนมาในครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือบางคนก็มีปืนมาในครอบครองอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ ความรู้สึกนะครับอันนี้ใช้ตัวเองเป็นเกณฑ์เลย <laughs> ก็จะบอกว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะเวลา บางทีก็รู้สึกมีความสุขในการที่จะไปยื่นเอกสารในการเดินเรื่องมีความสุขเพราะว่าเรายื่นไปแล้วตามขั้นตอนก็ได้รับการพิจารณา นะแล้วก็มีอาวุธปืนที่เราเนี่ยชื่นชอบ อยากจะได้ ไว้ในครอบครองนะครับอยากจะหยิบมาสัมผัสนะเอาไว้ใกล้ๆก็สมปรารถนาอันนี้คือมีความสุขและก็มีช่วงที่อาจจะมีความทุกข์ นะพอสมควรก็คือ ยื่นไปแล้วอะไรก็แล้วนิ่งเงียบแล้วก็หาย หายก็คือไม่ได้อันนี้ก็มีความทุกข์เป็นเรื่องปกติ แล้วถ้าเผื่อว่ามองเทียบกับอดีตในเรื่องของการขออนุญาตหรือพวกเรานะครับผู้ซึ่งอยากจะมีปืนเนี่ยมันมีความแตกต่างกับเมื่อก่อนไหม ก็ ต่างกันนะครับต่างกันตามช่วงเวลาขึ้นอยู่กับแนวทางของนายอำเภอ นะต่างกันทุกยุคเลยนายอำเภอท่านหนึ่งท่านก็จะมีมุมมองนะครับอย่างหนึ่ง นะอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแบบนั้นขอให้ขยับออกไปนะครับเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะก็ขึ้นอยู่กับนายอำเภอเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วแต่ดวงของใครของมันนะครับว่าจะเจอนายอำเภอที่มีมุมมองเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยอย่างไร นะถ้าเขาเข้าใจเราก็โชคดีถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็ เป็นทุกข์ไปนะครับ หันกลับมามองนะครับในมุมมองของ อาวุธปืนนะครับร้านปืน นะอันนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า โอ้โห ตอนนี้แทบจะไม่มีตัวเลือก นะเนื่องจากว่าการที่ปืนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้ นะครับ ผมเคยพูดแล้วก็ทำบทวิเคราะห์เอาไว้ซึ่งก็จะขอข้ามไป นะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อตอนต้นว่าจะไม่ได้พาดพิงนะครับกับหน่วยงานหรืออะไรอย่างไรนะเป็นการพูดในมุมมองส่วนตัว นะก็แค่สะท้อนนะครับว่าตอนนี้ตัวเลือกของอาวุธปืนเนี่ยน้อยมากนะเมื่อตัวเลือกน้อยมันก็เลยทำให้กลไกนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าตัวเลือกไม่มีความต้องการเนี่ยมากขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไร ถามต่อไปอีกนะครับว่าแล้วอนาคตในเรื่องของ อะไรประมาณนี้ว่ามันจะได้นำเข้ามาเมื่อไหร่ ตอบเลยว่า มืดเมื่อสักครู่ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับร้านปืนนะครับร้านหนึ่งท่านก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเรียกว่ามืดมนทีเดียว ก็ไม่เป็นไรนะครับรอติดตามรอลุ้นกันว่ามันจะอย่างไรนะไม่มีใครตอบได้นะครับในประเด็นนี้นะพวกเราก็เพียงแค่ทำใจนะครับทำใจตั้งรับไปตามสถานการณ์นะแล้วแต่ว่าเขาจะอะไรยังไงเราก็ปรับเปลี่ยนไปตามนั้นนะครับ คลิปนี้จะค่อนข้างยาวหน่อยนะเป็นการสะท้อนนะครับในแง่ของมุมมอง หลายๆมุมนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตประมาณ10 ปีจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับปี68นะว่ามุมนั้นมุมนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับมันมีทั้งที่ดีมีทั้งที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ไม่ดีนะหมุนเวียนกันไปเป็นธรรมชาติ นะเพราะนั้นก็ปรับตัวแล้วก็ตั้งรับตั้งสติกันนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกมีแนวความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับอยากจะพิมพ์คอมเมนต์ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผ่านทางใต้คลิปนี้ นะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ